โพด วันนี้ภาษาสำเนียงนาป่าคายวันละคำ คำว่าโพด โพดแปลว่า มากเกิน เกินพอดีนะฮะ มากไปนะครับ แล้วก็ไปตรงก็อีสาน ไทยเลย แล้วก็โคราชนะฮะ ใช้คำว่าโพดเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น เอาทัพพีตักข้าวใส่จาน ก็บอกว่า โอ้ย โอ้ย ตักหลายโพด เอาออกหน่อย เอาออกหน่อย เดี๋ยวกินบ่หมด ตักหลายโพด ครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ส่วนภาษาเหนือ ใช้คำว่าล้ำไปนะครับ ล้ำไปนะฮะ อย่างก็ตักข้าวใส่ล้ำไปนะครับ แล้วก็ที่ได้ยินบ่อยๆ ที่คุ้นบ่อยๆ ก็คือ บ่ล้ำบ่เหลือนะครับ ที่แปลว่ามากมาย หรือเยอะแยะมากมายนะครับ ครับ วันนี้กลายเป็นภาษาเหนือที่พูดแตกต่างออกไปครับ